โอ้สวยจัง สวยจังเลย
ลงมือนี้มันบ่ครับ
ครับ
ลงมือนี้มันบ่
สวยจังเลย วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ สวัสดีวันคริสต์มาส กับ ยอดภูกระดึง ครั้งที่เจ็ด รวมครั้งที่สิบเอ็ด อีกกิโลหนึ่ง ชิวๆเลย สามชั่วโมง สามสิบเจ็ดนาที ถึงแล้ว เย้ เย้เย้ เย้เย้เย้ จะกินให้หนำใจเลยคุณให้ดูนะ เย้ เย้เย้เย้ โอ้ สวย